เดี๋ยวไว้กินสักห้าหกวันนะ
กำลัง กำลังยุ่ยเลย
ไปจับหอมหอมไปจับขอไปจับหน่อย
แม่ แม่
ไหน เอามาทำอะไรอะถั่วงอกอะ
ผมอยากกินก๋วยจั๊บ
มีแต่ถั่วงอกเนี่ยนะ
ใครบอกผมมีถั่วงอกอ่ะ นี่ผมมีแต่ถั่วงอกเหรอเออ กลืนน้ำลายเอา
มันต้มได้ไงทิว
เฮ้ยเอา เฮ้ย เอา อืมเอ้ย เอา เออทีนี้กินได้ยัง กินได้ยัง
ได้
ได้แล้วใช่ไหม้
ได เดี๋ยวจัดให้
โอเค ไป ไป แม่ยายทำก๋วยจั๊บ ไอ้ลูกเขยก็มาก่อไฟให้โอ้โห ไอ้ คล่องคอเลยทีเนี้ย ใส่เชื้อลงไป อืม นี่โอ้โห ต่อไปให้แม่ยายทำไปเราไม่ต้องทำ กินรออย่างเดียว อะไรวะ ตั้งไฟตั้งหม้อ ใส่น้ำตาลใส่กวด เครื่องพะโล้ อืม อืม
รากผักชี รสดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เร็วมาใส่หม้อ
อ่ะแม่ยายขี้เกียจเดิน อ่ะให้ลูกเขยใส่อืม กดจับ
เดี๋ยวเราใส่ไก่กันเลยนะจ๊ะ ใส่เลือดลงไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นกันก่อนเลยจ้า
แม่เต็มเลยครับนี่พี่น้องโอ้โหเดี๋ยวไว้กินสักห้าหกวันนะ
มาพวกเรามากำลัง กำลังยุ่ยเลย
ไปจับจับหอมหอมไปจับขอไปจับหน่อย
แม่ เราจะเอาไว้กินห้าหกวัน
รู้เวลาจริงนะพวกมึงเนี่ย
ไม่ได้กินนะพวกมึงอ่ะ
มันหอมอ่ะ ไปดู
ของอยู่นู่น
หอมโอ้โห
น่ะ
ไปไปคนแรก
มามามา เข้าแถว
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอา
นี่เอาไปวางบนนู้นแล้วก็ตักน้ำแข็ง เออเดี๋ยวค่อยเติมไปเอาไปวางรอเลยเนาะ
อ้าวสัตว์จะเริ่มมองไปกินตี
กินเดี๋ยวนี้มันกิน
ตีนน่ะกินอยู่แหละ
ขอบคุณครับ
เอา ไป
ขอบคุณครับ
ข้อไป
ไป
ขอบคุณครับ
เลือดไม่เคยตักไปเลย
จะมา เอา
ขอบคุณครับ